ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมถ้วยดอกอัญชันสีสวยๆ รสชาติอร่อยๆหอมมันมาฝากทุกๆท่านค่ะ สูตรนี้อร่อยสามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อันดับแรกเลยก็จะมาเตรียมทำน้ำดอกอัญชันกันก่อนค่ะ ถ้าเลือกได้ก็แนะนำให้ใช้เป็นดอกสดๆเลยนะคะ ถ้าเป็นดอกแห้งสีก็จะไม่สวยเท่าดอกสดๆค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดอกอัญชันสดก็ประมาณ1ถ้วยก็รวมๆกันประมาณ30ดอก หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ น้ำเปล่า 250 ml ใช้จริงก็ใช้แค่ 200 ml นะคะ แล้วนำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟพอน้ำเดือดก็นำดอกอัญชันลงไปต้มเลยค่ะ ใช้เวลาต้มในน้ำเดือดที่ 5 นาที ก็จะได้สีของน้ำดอกอัญชันเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้ค่ะ หรือถ้าหากท่านไหนต้องการให้เป็นสีม่วงเข้มก็หยดน้ำมะนาวลงไปประมาณ 5-6 หยด สีน้ำดอกอัญชันก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มแบบนี้นะคะ พอครบเวลา 5 นาทีแล้วก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็น จากนั้นก็ตักดอกอัญชันออกค่ะ แล้วมาตวงปริมาณน้ำดอกอัญชันใช้ 200 ml ค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของตัวแป้ง มาผสมส่วนของตัวแป้งกันก่อนค่ะ แป้งเท้ายายม่อม แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลมะพร้าว น้ำกะทิ ทยอยเติมไปคนไปนะคะ เพื่อแป้งจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำดอกอัญชันลงไป แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำมากรอง ถ้าหากมีแป้งยังละลายไม่หมดก็ใช้ช้อนบดนิดนึงนะคะ น่าจะเป็นแป้งเท้ายายม่อมค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วมาเตรียมทำตัวกะทิไว้ราดหน้ากันต่อค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของตัวน้ำกะทิเอาไว้สำหรับราดบนตัวแป้ง เติมส่วนผสมทั้งหมดลงไปในชามผสม สำหรับรสชาติของกะทิราดหน้าก็ให้ออกเค็มนิดนึงนะคะ เวลาเคี้ยวกับแป้งที่อยู่ด้านล่างจะได้มีความกลมกล่อมและก็จะเพิ่มความอร่อยค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็นำมากรองเพราะบางทีแป้งอาจจะละลายไม่หมด เสร็จเรียบร้อยก็นำหม้อน้ำรังถึงขึ้นตั้งไฟ ใส่ใบเตยลงไปในน้ำเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเนื้อขนม แล้วนำถ้วยขึ้นมานึ่งวอร์มก่อนเพื่อให้ถ้วยร้อน ใช้เวลานึ่งถ้วยที่ 5 นาทีโดยไม่ต้องปิดฝา เพราะน้ำจากฝาจะหยดลงโดนถ้วยจะทำให้ถ้วยแฉะ แล้วก็จะทำให้ขนมแฉะได้ค่ะ พอถ้วยร้อนหรือได้เวลาแล้วก็ยกถ้วยลงจากเตา เพราะว่าราดขนมบนเตาก็จะทำให้ร้อนมือได้ค่ะ และก่อนที่จะราดแป้งลงไปก็อย่าลืมคนก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งนอนก้น แล้วเทแป้งลงไปก็ประมาณ 60% ของถ้วยหรือว่าเกินครึ่งมาหน่อยๆค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็นำขนมขึ้นไปนึ่ง ก่อนที่จะนึ่งน้ำก็ต้องเดือดแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็นำฝามาปิดไว้ ถ้าหากท่านไหนมีผ้าขาวบางก็นำผ้าขาวบางมาคลุมที่ฝาไว้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงโดนขนม ใช้เวลานึ่งที่ 10 นาทีด้วยไฟกลาง ค่ะพอนึ่งครบ 10 นาทีก็มาเตรียมราดหน้าด้วยน้ำกะทิกันต่อ ถ้าหากไม่ยกหม้อลงจากเตาก็หรี่ไฟนิดนึงนะคะ ไอ้น้ำจะได้ไม่ลวกมือ แล้วหยอดกะทิลงไปให้เต็มถ้วยเลยค่ะ จากนั้นก็เร่งไฟให้เป็นไฟกลางเหมือนเดิมแล้วใช้เวลานึ่งที่ 10 นาที พอครบเวลาแล้วก็ปิดไฟยกลงจากเตาพักไว้ให้ขนมเซตตัวหรือว่าให้เย็นก่อน พักขนมไว้ก็ประมาณเกือบๆ 1 ชั่วโมงขนมเซตตัวดีแล้วก็มาแกะออกจากถ้วย เราก็จะได้ขนมถ้วยดอกอัญชันสีสวยๆ รสชาติอร่อยๆหอมมัน ถ้าหากท่านไหนกำลังมองหาอาชีพอยู่ก็ลองไปทำขนมถ้วยขายดูนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องคนไทยก็นิยมทานกันมากๆเลยค่ะ ค่ะสูตรขนมอร่อยๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ